สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้เรามาผัดหน่อไม้ลูกชิ้นไข่กันค่ะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้นะคะ ลูกชิ้นปลาค่ะ หน่อไม้ต้มนะคะ หั่นเป็นชิ้นตามความต้องการ ใบโหระพาค่ะ แล้วก็ไข่นะคะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่สองฟองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ เมื่อผัดกระเทียมหอมได้ที่แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ ผัดหน่อไม้ให้สุกนะคะ จริงๆแล้วก็สุกหน่อไม้สุกมาแล้วนะคะ เพียงแต่เราอยากผัดให้มันหอมกลิ่นกระเทียมแล้วก็ได้รับความร้อนเพิ่มมากขึ้นค่ะหอมได้ที่แล้วใส่ลูกชิ้นปลาลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้ทั้งลูกชิ้นแล้วก็หน่อไม้มีกลิ่นหอมกระเทียมนะคะเมื่อผัดได้ที่แล้วเราก็จะทำการปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ชูรสนิดหน่อยค่ะ ใส่ตามใจชอบนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่ไปเลยค่ะ ตัวนี้ผงปรุงรสสำเร็จรูปค่ะ เราใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะผัดให้เข้ากันนะคะ ชิมรสให้ได้ตามรสชาติที่เราต้องการค่ะจากนั้นใส่ไข่ลงไปค่ะ วันนี้ใช้ไข่ไก่สองฟองค่ะผัดให้ไข่สุกค่ะใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลลงไปนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ หอมๆเลยค่ะ มีมากใส่มากค่ะ ยิ่งใส่ยิ่งหอมค่ะ เราชอบมาก ใครไม่ชอบก็ใส่น้อยๆค่ะ ใส่พอให้มีกลิ่นหอมก็พอค่ะ ถ้าน้ำแห้งไปก็เติมน้ำได้นะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ ตอนนี้เราใส่น้ำนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ ใส่พอน้ำขลุกขลิกนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นอะไร เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูหน่อไม้ผัดลูกชิ้นไข่ค่ะ หอมน่ารับประทานมากค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันค่ะ หอมๆจากกระทะเลยค่ะ ใครชอบรสชาติเบาๆนะคะ เมนูนี้เลยค่ะ หน่อไม้ผัดลูกชิ้นไข่ค่ะ สำหรับเมนูหน่อไม้ผัดลูกชิ้นไข่ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ